สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ อนุบาลหนึ่ง โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระรามหลวงค่ะ ค่ะมาสวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ กลับมาพบกับคุณครูปามและคุณครูแอนนากันอีกแล้วนะคะ เด็กๆจ๋า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนหนังสือกันแล้วนะคะ
ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมาเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในวันนี้มีเพียงแค่ดินสอแล้วก็ยางลบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่า หน่วยการเรียนรู้สำหรับสัปดาห์นี้ก็คือหน่วยโรงเรียนแสนรัก อ่า เรื่องที่เด็กๆเรียนวันนี้ก็คือ เด็กๆเรียนหนังสือที่ใด
เด็กๆเรียน ที่ใด
อ่า อ่า เด็กๆมาดูสาระเรียนรู้สำหรับวันนี้กันเลยค่ะ หน่วยโรงเรียนแสนรัก อ่า สาระเรียนรู้ก็คือ สถานที่ต่างๆในโรงเรียนเด็กๆเรียนหนังสือที่ใดคะ
ที่ใดคะ ที่โรงเรียนแล้วก็ห้องเรียนนะคะ
อ่า สำหรับเด็กๆเรียนหนังสืออยู่ที่ที่ใดก็มันจะมีที่ห้องเรียน อ่า
ห้องเรียน
สามารถไปเรียนนอกห้องเรียนก็ได้ก็คือสนามเด็กเล่นก็คือ
สนามเด็กเล่น
เรียนรู้นอกห้องเรียน อ่า
หรือว่าจะเป็นห้องสมุดก็ได้นะคะคุณครูปาม
ใช่เลยค่ะ สถานที่ต่างๆในโรงเรียนก็มี ห้องน้ำ ห้องครัว อ่า สนามเด็กเล่น ห้องเรียน อันนี้ก็คือสถานที่ต่างๆในบริเวณโรงบริเวณโรงเรียนนะคะ อ่า เด็กๆมาดูแบบหัดในวันนี้กันเลยนะคะ อ่า เด็กๆเรียนหนังสือที่ใด อ่า เรามาดูกันนะคะ อ่า มีภาพอะไรกันบ้าง อ่า คุณครูกำลังสอนหนังสือ มีสนามเด็ก
เล่น
เล่น
มีห้องเรียน้
มีห้องนำ แล้วก็มีห้องเรียน อ่ะ อ่ะ มาฟังคำสั่งกันเลยค่ะ
เขาบอกว่าเด็กๆเรียนหนังสือที่ใด คำชี้แจงนะคะ ลากเส้นโยงภาพกิจกรรมไปหาภาพสถานที่ในโรงเรียนให้สัมพันธ์กัน ดูภาพนี้นะคะ คุณครูกำลังทำอะไรอยู่คะ สอนหนังสือเด็กนักเรียนอยู่ใช่ไหมคะ เวลาเราเรียนหนังสือเรา ทำกิจกรรมที่ใดคะ ที่ห้องน้ำไหมคะคุณครูปาม
ไม่ใช่ค่ะ ห้องน้ำเอาไว้ทำอะไรคะลูก
ไม่ใช่ ไปทำ
ไว้อุจจาระ ไว้ปัสสาวะ อ่า
เราไปที่สนามเด็กเล่นไหมคะ
สนามเด็กเล่นก็คือไว้มีกิจกรรมยามว่างหลังจากเรียนหนังสือแล้วก็คือไว้เล่น
ไว้เล่นนะคะ
อ่า
เราต้องเรียนหนังสือที่ใดคะ ที่ห้อง เรียนก็คือภาพนี้นะคะ ที่คุณครูกำลังสอนอยู่ ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพไปหาห้องเรียนนะคะ จากภาพที่คุณครูสอนอยู่
อ่า เด็กๆสังเกตดูนะคะ ว่าในห้องเรียนมีอะไรบ้าง อ่า มีโต๊ะเรียนหนังสือ มีกระดานสอนหนังสืออ่ามีหน้าต่าง มีนาฬิกามีที่วัดส่วนสูง
มีที่วัดส่วนสู ง
อันนี้คือห้องเรียนอ่า
ให้เด็กๆใช้ดินสอนะคะจับเป็นนกกระจิบนะคะ แล้วก็ลากไปหาห้องเรียนนะคะ
อ่าแบบวันนี้ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่ให้เด็กๆลากเส้น อ่าภาพที่คุณครูสอนนักเรียนอยู่ นักเรียนจะไปเรียนที่ไหน อ่า เมื่อเด็กๆเรียนหนังสือก็ต้องเรียนในห้องเรียนอ่า ในโรงเรียนมีสถานที่ใดบ้างอ่าทบทวนกันอีกนะคะ ในโรงเรียนมีสถานที่ใดบ้างคะ มีห้องเรียนมีสนามเด็กเล่น
มีห้องเรียน
มีห้องน้ำอ่า
ก็มีห้องสมุดด้วยนะคะ ใช้ในการเรียนการสอนก็ได้นะคะ
เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมอ่า เด็กๆไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียน ไปทำกันที่ไหนกันได้บ้างคะ อ่า ก็คือสนามเด็กเล่นอ่า เด็กๆทำกิจกรรมใดในห้องเรียนคะ
เรียนหนังสือ
อ่า เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆทำกิจกรรมใดในห้องน้ำคะ อ่า ปัสสาวะอุจจาระในห้องน้ำ
และมีบางคนตอนที่คุณครูนากับคุณครูปามสอนฉี่ในห้องได้ไหมคะ
อ่าฉี่ในห้องได้ไหมคะ
ไม่ได้
ฉี่เลอะกางเกงได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะ
อ่า
เรามีห้องน้ำแล้วเราต้องบอกคุณครูนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าห้องน้ำเราต้องบอกคุณครู แล้วก็เด็กๆไปเข้าห้องน้ำนะคะ เด็กๆต้องโตแล้วนะคะ ไม่ฉี่ใส่กางเกง ไม่อื้อใส่กางเกงนะคะ
อ่า เมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้าน ปวดอื้อปวดฉี่เด็กๆก็บอกผู้ปกครองอ่า
ครอง อ่าสำหรับวันนี้นะคะ แค่ลากเส้นเองนะคะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย
อ่า ลากเส้นให้สัมพันธ์กันสถานที่โรงเรียนอ่าคุณครูสอนหนังสือสอนอยู่ที่ไหนคะ
ที่โรงเรียน โรงเรียนเรามีใครบ้างคะ
อ่า
เราเดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ ที่ที่เราเรียนเรื่องโรงเรียนแสนรักนะคะ
อ่าโรงเรียนแสนรักภายในโรงเรียนมีใครกันบ้างเอ่ย
มีใครบ้างคะ คุณคร
มีคุณครู
ู
มีนักเร
นักีเรียน
ยนอ่า หรือว่าบางโรงเรียนก็มีนักการภารโรงเพื่อทำความสะอาดนะคะ
แล้วก็มีแม่ครัวด้วยใช่ไหมคะคุณครูปาม
มีแม่ครัวด้วยค่ะ อ่า มาทบทวนศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะ
อ่ะศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อวันก่อนคุณนากับคุณครูปามสอนไปสองคำแล้วนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างคะ
ค่ะ Teacher
Teacher
อ่า
แปลว่าอะไรคะ แปล
คุณครู
คุณคร
อู่า
ต่อไปอีกหนึ่งคำค่ะ student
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 แปลว่านักเรียน
อ่า สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงเข้าใจนะคะ ฝากผู้ปกครองสอนเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จบการเรียนการสอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ